กดไลค์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊ง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะครับ
เจอป้ายเข้าโรงเรียนแล้วครับ ขับไปเรื่อยๆกันไปเรื่อยๆโอ้อากาศดีมาก มันตกซะงั้นนะครับวันนี้ งานวิ่งพรุ่งนี้จะวิ่งได้ไหมแต่ว่าหนักมากคราวนี้หนักมาก หนักจากฟ้าเปิด ก็ออกเดินทาง จากกรุงเทพ สิบสองนาฬิกาตอนนี้สามโมง มาดูนักวิ่งของเรา วันนี้จะหานอนที่นี่แหละแล้วก็ตื่นมาตีห้าวิ่งอ้าวตื่นแล้วนักวิ่งตื่นแล้วครับ อ่านักวิ่งตื่นแล้วยังเซเซซาซาอยู่ โอเคไปเดี๋ยวไปรับเสื้อกัน ไปรับเสื้อกัน
ร้อนมากอ่ะ
ร้อนสิ ใช่ นี่อยู่ที่ ก่อนถึงเขาใหญ่แป๊บหนึ่ง ห้ากิโลสิบโลหรือยี่สิบเอ็ดกิโล ครับ
ของโรงเรียนนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะถามมาก่อน หลวงพ่อหลวงพ่อท่านบอกโอ้ยได้อยู่เกี้ยงนี่เลย มันหลอนๆนะหลอนมันหลอนหลอนหลอนยังไง มันมันรู้สึกว่าวังวังเวงใช่ไหม อ๋อดูกันดิเผื่อเขาจะหาที่ให้เราได้ นู่นไงนี่มีดนตรีด้วยเห็นไหมเนี่ย อ่า มาเจอตรงนี้นะ ไม่รู้พามาวิ่งสนามไม่รู้มีอะไร ดูด้วย ตรงนี้ตรงนี้มีเส้น นะครับ ก็ วิ่ง เดี๋ยวเราไปรับเสื้อนะครับนี่มาแล้ว สวัสดีครับ นี่เจอแล้วครับพี่สีแก้วยี่สิบขอบคุณครับ ของน้องห้ากิโล น่าน่าจะรุ่นอายุต่ำกว่าสิบสี่ปีอ่ะ สองห้า โอเค
รุ่นรุ่นรุ่นสิบสามเนาะ
อ๋อสิบสามใช่ไหม
อันอันอันนี้สมัครมาแบบแบบรับเสื้อหรือว่าเฉพาะ
อะไรนะ
อันนี้วิ่งค่ะน้องวิ่งค่ะ
วิ่งครับ
ค่ะสมัครมาแล้ว
สมัครเรียบร้อยแล้วครับ จ่ายตังค์เรียบร้อย แม่ก็จะสมัครแล้วนะครับ แม่จะลงเท่าไหร่กิโลแม่ ลงกิโลยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดโล คุณอ่ะ ห้าห้าพอห้าพอ แม่บีญ่าบอกขี้แตกแน่ฮะ อยากได้ก็คือซื้อตรงนั้นเพราะฉะนั้น เราจะต้องเก็บยี่สิบเอ็ดโลให้ได้เพื่อความปลอดภัย ไปอาคาร วันนี้เราเดินหาว่าจะไปนอนที่ไหนกันบ้างนะครับ พักที่ไหนกันพี่
บ้านเพื่อนแถวๆเนี้ยค่ะ
โอ้ ผมหาที่พักไม่ได้เลยสวยเลย
แล้วเตรียมนอนที่ไหนคิดว่า
เอาเต็นท์มานอนแถวๆนี้แหละ อืม อืม ใต้ ตอนนี้บีย่าให้หาที่กางเต็นท์นอนนะครับ เราจะกางเต็นท์นอนที่ไหนดี สนามมันเล่นะ
ก็
เอางั้นเลยเหรอ โล่งดีเนาะ ร้อนมากนะที่ห้องน้ำอยู่นี่ ใช่ป่ะ เพราะว่าเราไปนอนในศาลาวัดดีกว่าเอาป่ะ
เงี้ยวหลน
ไม่หลอนหรอกลูกศาลาวัดคนนอนเยอะเพราะว่ามันพื้นที่โล่งกว้างแล้วเต็นท์เราอ่ะ พ่อกลัวว่าฝนจะตกด้วย ไปไปดูไปดูไป จะได้จองที่ไว้เลย ก็ครั้งก่อนอ่ะครั้งก่อนลุงลุงตายอ่ะเราก็ยังนอนในวัดเลยพ่อพาหนูนอนในวัดเลย
ลุงเลย
ลุง ใช่
ที่ของแม่เราเหรอ
ใช่ ลุงอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วชื่อ
ตายตอนไหนอ่ะ
เมื่อตอนหนูอายุห้าขวบ
แล้วพายานอนนะครับแล้วย่ากลัวไหม
ไม่กลัว
ก็ยังงงๆอยู่ว่า
อืม
ไม่รู้เรื่องเลย
ก็หนูยังน้อยอยู่เลย โอเคป่ะ โอเคนะ โอเค
ก็ประมาณอนุบาลสอง
ใช่ใช่ใช่ แล้วเสื้อไว้ไหนมันก็เสื้อหนูไปไหน แม่เสื้อมายัง โอเคไป โอ้โหว่าแล้วแม่ อะไรเนี่ยยังไม่ได้วิ่งเลยเสียตังค์ซื้อค่าค่าซื้ออุปกรณ์การวิ่งอีกแล้ว โอ้โห หนูมีแล้วไงลูกแม่มีแล้วไม่เหรอกางเกงอ่ะ
หนูจะเอาไหม
ลุงของแม่คือใคร
ที่ที่ตายอ่ะชื่อนะ
เอาลุง ลุงปุ่น
เออลุงปูนไงตอนหนูอายุห้าขวบเอง
สนใจไหมเนี่ย
สนใจอะไรเราเพิ่งมีอยู่แล้วไม่เหรอ
ซื้ออีกก็ได้
ว้าย
สีเทาก็ได้นี่ มีเหรอมีกางเกงแล้วเหรอ มันแม่ดูเดินดูก็แล้วกัน
อืม ไม่แต่คือ ว้าว ผมก็วิ่งดูที่บ้านหลวงพี่ อืม เนี่ยพาลูกกับเมียมาวิ่งดูดู นี่ ตอนนี้ได้ที่หนึ่งแล้วคนนี้ ตื่นมาวิ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะครับ